ค่ะชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วง ปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นี้นะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ รวมอยู่ในธาตุลมหมดเลย เรามาเริ่มกันเลย ความรักของคุณเป็น อย่างไรนะคะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ มองว่า เขาจะ action กับคุณมากขึ้น นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงและเขาเป็นผู้ชายเนาะ เป็นพลังงานชายเนี่ย คนคนนี้จะ action เข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ คุณจะเป็นที่รัก ถ้าอยู่ห่างไกลกันมีเกณฑ์ได้เดินทางมาเจอกันนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความรักความจริงใจ ที่มีให้กับคุณนั่นเอง ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเสน่ห์มากๆ เขาก็เหมือนกัน แต่ต่อให้คุณและเขามีเสน่ห์ มีคนเข้าหามากมายขนาดไหนนะคะ คุณทั้งคู่ก็ มีความมั่นคงต่อกันนะคะ มีการรอคอยกันด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลเนาะ หรือว่าคุยกันผ่านโลกออนไลน์ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็มีพลังงานของธาตุลมขึ้นมา ธาตุลมด้วยกันก็ได้นะ เมถุนตุลกุม ชาววันศุกร์ ชาวธาตุน้ำนะคะ ขอดูความรักของคุณเพิ่มเติมค่ะ คนโสด ถ้าคุณโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจนะคะเนี่ย โอ้ เป็นความรักที่ คุณทั้งคู่อ่ะ มีใจที่ตรงกัน มีความรู้สึกที่ตรงกัน คุณทั้งคู่เลือกกันและกันแล้วนะคะ แล้วก็มีความรักที่มั่นคงต่อกันน่ะ ไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน โอ้ คุณเจอกับคนที่เขาอยากจะจริงจังกับคุณนะคะ แล้วก็ เขาจริงจังมากๆ ช่วงนี้งานเขาอาจจะเยอะอาจจะยุ่งนะคะ แต่เขาก็ ไม่ได้ละเลยคุณนะคะ คุณยังเป็น คนสำคัญ เป็นคนที่ อยู่ในใจเขาเสมอนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าคุณได้นะคะ เขาไม่ได้ไปไหนจากคุณนะ และเขาอยากที่จะให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อย โอ้ เขาคลั่งไคล้คุณมากๆนะคะ สำหรับคนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ย เหมือนรอเวลาเนาะ รอเวลาที่จะ ได้มาเจอกัน ขึ้นไพ่10ดาบ ไพ่หนึ่งคทานะคะ บางคนน่ะ เลิกรากันไปแล้วนะคะ คุณจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะ คนที่ มีปัญหามีประเด็นกันไปนะคะ คุณเป็นรักต่างวัยได้นะ เป็นรักต่างวัย เป็น คนที่ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆก็ยังคิดถึง แล้วก็ คุณทั้งคู่มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์กัน ให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าคุณทั้งคู่ ยังมีใจให้กันอยู่ แล้วก็ต่อให้มีใครเข้ามา ก็ยังไม่ได้ไปสนใจคนอื่นนะคะ ยังมั่นคงต่อกันเสมอนะ ตัดกันไม่ขาดนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆ ก็จะมีการติดต่อสื่อสารกันมานะคะ มาพูดมาคุยมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณคือ คุณสำคัญแหละนะ ถ้าเป็นในลักษณะของคนเก่าก็คงอยากกลับมาเคลียร์ใจนะคะ อยากง้อเขาไม่สามารถที่จะ move on จากคุณได้นะคะ เนี่ย มีใครเข้ามาเขาก็ไม่สนใจนะ เขาอยากจะมาง้อคุณนะคะ มองว่า น่าจะมาง้อคุณแหละ แต่เขาคิดว่า คุณใจแข็งจังเลยนะคะ หรือว่าคุณดูปิดกั้นเขา คุณดูมีกำแพงกับเขานะคะ บางท่านบางคนมีการบล็อกกันนะ เขาคาดเดาคุณไม่ออกเลย มีพลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน ชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะคะ ชาววันจันทร์เนาะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย คนคนนี้อยากดูแลคุณนะ ไม่อยากที่จะทำให้คุณเสียใจนะคะ แล้วก็ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา ถ้าเขาเป็นคนที่มีอดีตเนี่ย เขาอยากเปิดใจให้กับคุณนะ หมายถึงว่าเขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนะ ไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาเนี่ย เขาเปิดประตูหัวใจให้กับคุณแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะยังไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจในความรักครั้งนี้ แต่ตอนนี้ เขาชัดเจนแล้วนะคะว่าคุณทั้งคู่เป็นคนที่ คลิกกันที่สุด เข้ากันได้ดีที่สุด นะคะ ต่อให้จะมีความแตกต่างกันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ ต่างกันด้วยเชื้อชาติด้วยวัยด้วยภาษานะคะ แต่เขาปรารถนาที่จะมีคุณนะคะ ถ้าคุณไปเจอกับคนที่เขามีอดีตเขาพร้อมที่จะเริ่มต้น ความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ นั่นก็คือกับคุณนะ เป็นคนที่ดูคิดเยอะอยู่เหมือนกันในเรื่องของความรัก คนคนนี้ค่ะ ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกว่าเขาคิดเยอะนะคะ หรือว่าแช่ความสัมพันธ์มานานนะ ความรักของคุณกำลังจะเติบโตขึ้นนะ เนี่ย ขยับไปข้างหน้านะคะ สี่ไม้นะ ความรักของคุณกำลังจะมั่นคง มีความสุขอะนะคะ คือคนที่อยู่ในความรักอยู่แล้วเนี่ย มองว่าความรักของคุณน่ะกำลังจะถูกพัฒนานะ เพราะว่าคนคนนี้เขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นละ เพราะฉะนั้นเนี่ย action ของเขาก็คือเขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อาจจะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัยมาอยู่ใกล้คุณก็ได้นะคะ หรือว่ามีสถานะ มีความชัดเจนเกิดขึ้นในความรักของคุณนั่นเอง ส่วนคนที่ รู้สึกว่าวิดีโอกลับหัวไหมเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะ ทำไมกล้องกลับหัว โอเค ส่วนคนที่เป็นคนเก่านะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขากำลังรอจังหวะเวลาที่จะติดต่อมาหาคุณค่ะ จะได้คุยกันนะคะ ยังไม่ปล่อยกันไปนะคะ คนคนนี้เขาไปอยู่กับตัวเองเนาะ ไพ่ใบนี้เหมือนไปสงบนิ่งไปอยู่กับตัวเอง แล้วก็ตัดสินใจที่จะติดต่อคุณมานะคะ เพราะนกรู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าเขารักคุณ เขาต้องการคุณนะคะ ขอขยายไพ่สีดาบ ใช่ คุณสำคัญนะคะ เขายังอยากที่จะไปต่อกับคุณนะเนี่ย เขาจะกลับมานะคะ คนที่แบบเงียบหายกันไปอ่ะ ก่อนหน้านี้ทำให้คุณปวดหัวไหมนะคะ ไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ ในเวลานี้ก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะ คนที่เข้ากับเขาได้ดีที่สุดนะคะ เขาจะกลับเข้ามาเยียวยาความรักครั้งนี้ เยียวยาความรู้สึกของคุณ และนกว่าเขายังคาดหวังกับความรักครั้งนี้นะคะ การกลับมานะคะ ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย มองว่ากลับมาก็เป็นอะไรที่ชัดเจนนะ เขาจะแอคชั่นมากขึ้น ทำให้คุณมีความสุขนะคะ คุณคือคนที่ดีที่สุดอ่ะ คุณเป็นรักที่ใช่แล้วอ่ะ เขาอยากจะหยุดอยู่ที่คุณด้วยนะคะ สำหรับคนเก่าๆ มีพลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมานะคะ ขอดูไพ่สรุปแนวโน้มนะคะ ของชาวธาตุลมนะ กล้องกลับหัวนะทุกคนนกต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าตั้งกล้อง <laughs> ไม่ได้สังเกตอะกว่าจะแบบเห็นก็คือ อัดคลิปไปหลายนาทีแล้วเนาะ มาดูนะคะว่าแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ ที่เห็นเลยนะก็คือคุณเป็นที่รักจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีคนเก่าหรือว่าคนในปัจจุบันก็ตาม คนคนนี้ เขาหวงแหนคุณนะคะ แล้วก็ เขาปรารถนาที่จะไปต่อกับคุณ แน่นอนค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้สมหวัง นะ เขาหวงแหนคุณมากๆนะคะ ไพ่4เหรียญ 8ดาบ 2ดาบ คืออะไร โอเค บางคนนะคะ อาจจะรู้สึกไม่แน่ใจนะว่า คนที่กลับมาเนี่ย กลับมาแล้วจะดีไหม จะเป็นไปได้ไหม แต่นกขยายไพ่ออกมานะคะ คือการมาของเขาครั้งนี้ เขาจริงจังนะ และเขามาเพื่ออยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนเก่าๆเนาะ ก็ลองดูนะ ว่าคุณยังอยากให้โอกาสเขาไหม เพราะว่าไพ่บอกว่า มีโอกาสได้สมหวังนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตัวของชาวธาตุลมเองอะว่าคุณยังรักยังอยากไปต่อไหม เพราะว่าบางคนเนี่ย อาจจะไม่อยากที่จะไปต่อแล้วนะคะ เจ็บกับคนคนนี้มามากก็ได้นะคะ แบบ เลือกที่จะไม่ไปต่อก็ได้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่า เนี่ยมีความหวังนะ เพราะว่าการมาของเขาอะดูเหมือนเขาจะ จริงจังมากๆนะ เนี่ยอยากจะพัฒนาความรักกับคุณแล้วนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือไพ่สรุป คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีอดีตนะ แล้วก็มี บาดแผลในใจมา ทำให้คุณกลัวนะคะ กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คุณไม่ต้องกลัวนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะ ทุกอย่างกำลังจะ ไปได้ดีเนาะ หรือถ้าสถานการณ์ณเวลาเนี้ยมันยังไม่ได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวสักพักมันจะดีขึ้นนะคะ เขาจะได้คำตอบในใจอะว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือคนที่เขารักนะคะ สถานการณ์กำลังจะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมา ก็คือคุณจะเป็นที่รักนะคะ แต่ก็อาจเป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับกรณีของคนเก่าก็คือคุณกลับมารักตัวเองนะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะไม่ไปต่อกับคนเก่าก็ได้ อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับความรักของชาวธาตุลมนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟัง ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวเป็นพลังงานของเราเองนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้ค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ